สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนายป๊อปคอร์นนะครับราคาส่งนะครับป๊อปคอร์นราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับกล่องแรกถุงแรกส่งทันทีนะครับเป็นราคาส่งเลยนะแล้วก็สามารถซื้อนะครับเมล็ดป๊อปคอร์นหรือว่าในส่วนของผงโรยป๊อปคอร์นได้นะครับและที่สำคัญก็ยังมีคลิปสอนทำป๊อปคอร์นนะครับสามารถติดต่อขอซื้อได้ที่เพจนะครับ Facebook Page นายป๊อปคอร์นหรือว่าไปดูคลิปวิดีโอและกดติดตามช่องนายป๊อปคอร์นที่ YouTube ก็สามารถทำได้นะครับทุกท่านไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตรงนี้นะครับทางเข้าเขาใหญ่นะครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมด้านในกันนะ นี่ทุกคนเห็นหรือยัง ให้น้องนุ่นพาชมนะครับ องค์ใหญ่ไหมคะน้องนุ่น
ใหญ่มาก
นี่เป็นบริเวณทางเข้านะครับ
ก็เคยมาไหม
น้องนุ่นเคยมาครั้งที่3นะครับครั้งที่3ครับ น้องนุ่นจำได้ไหมคะ
จำได้
จำไม่ได้แน่นอน ตรงนี้เป็นช้างนะครับเห็นข้างหน้า
เฮ้ยเดินทางนู้นทางนี้ลงไม่ได้
เจ้าเอ๋ยก็กำลังเดินมา <coughs> บรรยากาศด้านในก็จะมีร้านค้านะครับมีไวน์ ผลไม้ น่าสนใจมากเลย เต็งดูไวน์ผลไม้ไหม
ได้
ได้สักขวดกลับไปนะน่าจะดีไม่ใช่น้อย นี่ เดินในร่มได้นะทุกคน โอ้ มีไวน์ ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวติดเซ็นเซอร์
ฮะ
เดี๋ยวติดเซ็นเซอร์
คืออะไรอ่ะ
เขาห้ามถ่ายแอลกอฮอล์ลงคลิป
อ๋อ
มีน้ำปั่นแล้วก็จะเอ่ยก็มาแล้ว แล้วก็ผ่านตรงนี้นะครับร้านขนมร้านของเล่น
ย่า
มีของเล่นที่น้องนุ่นชอบด้วย เต็งเราไปลอดท้องช้างกัน ตึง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  มีสวนเทพ120 เมตรโอ้มีโต๊ะนั่งกินแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนไม่มีโต๊ะนั่งกิน
เอ้ยดูนี่
น้องนุ่นดูเลย โอ้หมวกหูกระดิกได้ หมวกกระดิกหูได้ เขามีสวนตรงนู้นด้วยเต็ง เนี่ยตรงนี้เขามีสวนนะ มีที่นั่งกินนะครับ แล้วเราก็จะพาน้องนุ่นไปลอดท้องช้าง
เขาจะมีรถรางชมรอบรอบรอบ
ไม่มีตอนนี้ไม่มีรถรางเลย พาน้องนุ่นลอดท้องช้างก่อนนะครับน้องนุ่นไปลอดท้องช้างก่อนไป ลอดท้องช้างเผือกคชสารเผือกเพศผู้ อ๋อตรงนี้เพศผู้ นี่อันนั้นเพศเมีย อันนี้เพศผู้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอดท้องช้างกันนะครับผมทุกคน นี่เพชรผู้ มีดนตรีสดด้วยเองพี่เขาเล่นที่ปากช่องเมื่อคืน พี่เขาเล่นที่ปากช่องเมื่อคืน
ไม่ใช่คนละคน
ใช่ ยังถามพี่เขาดิ คนเดียวกับเมื่อคืนนี้เลย อันนี้มีกาแฟสดนะครับ นี่บริเวณ อ้าวรถเข้ามาจอดข้างในได้
เอง
ทำไมเราไม่รู้เนี่ย ฮะ สนามเด็กเล่น100 เมตร โอ้ มีสนามเด็กเล่นด้วยทุกคนมาดูนี่เร็ว โอ้ มีสนามเด็กเล่นด้วย โอ้ แต่เราไม่มีเด็กมาด้วยก็เลยไม่ได้เล่น ไป เราไปต่อกัน
นี่ไงดูแล้วเนี่ยไป
นี่นะครับ หลวงปู่ทวด สวยมากทุกคน องค์ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในโลกเลย หนูจะไปไหนลูก
สนามเด็กเล่นหน่อยเฉย
ได้ หนูบอกย่าได้เลยค่ะ ใหญ่โตมาก ต้องถ่ายรูปจากมุมนี้ เพราะว่าตรงนี้ติดต้นไม้ เดี๋ยวเราหามุมถ่ายรูปกันก่อนนะครับทุกท่าน ตึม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  นี่เลยตรงนี้เลยตรงนี้น่าจะสวยสุดละ โอเคทุกคนตอนนี้เราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งรู้ว่าข้างล่างเอารถมาจอดได้ <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไป ตอนนี้นะครับเราเดินมาบริเวณด้านหน้านะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีบูชาดอกไม้ธูปเทียน39 บาท มี QR code สแกนได้ ชุดบูชาหลวงปู่ทวด
พวงมาลัยดีกว่า
พวงมาลัย39 บาท
เอาสีดำ
ได้ทำไมต้องเป็นสีดำอ่ะ
เอาพุธกลางคืนไง
อ๋อพุธกลางคืนสีดำ โอ้ยต้องถอดรองเท้าเต็ง
เออเขาถอดแล้ว
รองเท้า เออถอดรองเท้าก่อน อ่ะไปเต็งเอาอันไหน30สีแดง
อันนี้ตามวันเกิดใช่ไหมคะ พุธกลางคืนสีดำนะใช่ไหม
สีดำ39 บาท สแกนได้ใช่ไหมครับ
โอ้
อด <laughs> ไปไหว้ธรรมดาก็ได้ไหว้ธรรมดาก็ได้ไป
สดไหมคะ
อ๋อ ดอกไม้ธูปเทียนก็ได้ไป
นี่มีชุดนี้ด้วย100 บาท
อันนี้สแกนได้ไหม ไปสแกน
เอาพุธกลางคืน
พุธกลางคืนชุดนี้ ดื้อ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  นี่นะครับน้องนุ่นได้มาแล้วชุดบูชาหลวงปู่ทวด ไปวางชุดบูชาก่อน นี่ตรงกลางค่ะ
วางได้เลยเหรอ
วางได้เลย วางตรงกลางได้เลยค่ะ ให้วางบูชา แล้วก็หยิบน้ำมันกับธูปเทียนออกมาไปจุดธูปเทียน เดี๋ยวเราไปจุดธูปเทียนกันนะครับ นี่ตรงนู้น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  ให้เจ้าเอ๋ยไปแปะทองได้
เออไปแปะทองรอไป ไปแปะทองกับย่าไป
อันนี้ก็มีน้ำมันใส่น้ำมัน เติมน้ำมันก่อนคือ เนี่ยเดี๋ยวเขาจับให้เดี๋ยวจับให้เติมน้ำมันก่อน
อ๋อ
โอเค
เอออยากเติมน้ำมันเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะให้น้องเอ๋ยไปกับย่าดีแล้ว เติมน้ำมันเรียบร้อย โอเคแล้วเข้าสู่พิธีไหว้พระหลวงปู่ทวด
เก็บน้ำตรงนี้
ปึ๊บ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยปักธูป ไป รองเท้าอยู่ตรงนู้นค่ะ ตอนนี้เราไหว้พระเรียบร้อยนะครับน้องนุ่นก็ดูสดใสผ่องมีออร่าขึ้นมา ไหนยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูหลวงปู่ทวดด้านบนกันนะครับ ไปเลย นี่บันไดก็จะมีรายนามผู้ร่วม ทำบุญนะครับร่วมสร้างนะ โอเคข้างบนนี้ก็ อากาศดีมากวันนี้
อ้าว
นะครับ
ย่า
เดินขึ้นมาก็ระวังนะครับเพราะว่า
เดินไปข้างในมั้ย
ทางขึ้น
ยังไง
ค่อนข้างชันนะครับ อ๋อเนี่ยเขามาจุดประทัดกันตรงนี้นี่ ที่เขาจุดประทัดเนี่ยเต็ง แต่ถ้าจุดประทัดก็จะเสียงดัง ย่าบอกว่าร้อน นี่ข้างบนถึงแล้วทุกคน โอ้ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากทุกคน โอ้มีผึ้งมาทำรังด้วย ใหญ่มาก โอ้ไปเดินหนึ่งรอบเป็นสิริมงคลนะครับ
เดินหนึ่งรอบ
เดินหนึ่งรอบ บริเวณด้านบนนี่ใครอยากขึ้นมาไหว้ก็ได้นะ มีจุดบริเวณไหว้ได้ ส่วนด้านล่างก็เป็นฐาน เข้าไปหลบร่มได้ ระหว่างเดินหนึ่งรอบกับเดินลอดหลวงปู่ทวดไหนดีกว่า
เดินรอบ
เดินลอดอะ
ล่ม
เพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่เรายาก
เราจะเดินลอดหลวงปู่ทวด นี่ครับตอนนี้เราอยู่ข้างใต้หลวงปู่ทวดนะครับ ทุกคน อ๋อเจงเขามาจุดประทัดตรงนี้ นี่ทุกคนเขาจะจุดประทัดตรงนี้นี่มีเลขอยู่เห็นไหม มาห้อยแล้วก็จุดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอ้ อ่ะเธอเอ้ยพนมมือด้วยแล้วก็เดินลอดหลวงปู่ทวดค่ะ ระลึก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  พนมมือไว้แล้วก็ค่อยเดิน เดินไปตรงนู้นเลย เดินทางนี้ค่ะลูก ฮะเขาเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะหนูมาเดินทางนี้ค่ะ พนมมือแล้วเดินค่ะ นี่ค่อยๆเดินไป พนมมือไว้มีสติ
อาจิ๊บทำไมมันมีน้ำอ่ะ
ฝนตกค่ะพุทโธพุทโธไปพนมมือพนมมือแล้วก็พูดว่าพุทโธ
พุทโธ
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 เรียบร้อยเดินรอดแล้วเดินกลับได้ พุทโธ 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 พุทโธทางนี้ทางนี้เดินรอบนี้รอบต่อนี้ นี้ก็มีบริเวณจุดประทัดใต้หลวงปู่ทวด ส่วนอนุนของเราก็ นั่งสงบสยบความร้อน อนุนอยากจุดประทัดไหมคะ อยากไหม500 บาท
ไม่เอา
ไม่เอาโอเค
ไหนอ่ะ
เนี่ยที่เขาห้อยอยู่เนี่ย
อยากอ่ะ
อยากเหรอคะมีตังค์ไหมตังค์มา500มา
เก็บตังค์ไว้รีดนมวัวไง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะไป ตอนนี้เรากำลังเดินลงนะครับ เด็กๆมาจับมือผู้ใหญ่นะเพราะว่า บันไดชัน อันนี้คือประทัดค่ะลูก นู่นเขาให้อาหารหมูนะไปดูไหม
ไปดูกัน
ไปดูให้อาหารหมูกัน แล้วเราก็จะเดินลอด ท้องช้างขากลับนะครับเป็นช้างเพศเมีย แล้วก็มีไอ้ไข่ด้วยได้ไหว้ไอ้ไข่ด้วยไหม
อุ้ยเต็งมีทดสอบฝีมือเอาตุ๊กตาด้วย
ทดสอบฝีมือด้วยไป
อยากให้อาหารหมู
ไป
ย่ามายัง
ย่ากำลังเดินลงมา โอ้ยอากาศ โบกมือเรียกย่าอยู่ ตรงนี้ก็จะมีให้อาหารหมูโอ้มีสวนสัปปายะด้วย ทุกคนสวนสัปปายะ เป็นร้านกาแฟไหม สวนสัปปายะอยู่ด้านใน ตรงนี้ก็มีให้อาหารหมู ดูซิกี่บาท
น่ารักจังเลย
ให้อาหารอานุ่น ให้กี่บาทครับ20 บาทมีตังค์ไหมโอนได้ไหมโอนได้ไหม เอา20 บาทครับ หนึ่ง
ได้ค่ะ
ให้นมน้องหมู
น่ารักจัง
โอ้ เจ้าเอ๋ยยกก้นขวดขึ้นค่ะ เจ้าเอ๋ยแบ่งอนุนป้อนมั่งให้อนุนป้อนนมหมูมั่ง แบ่งกันแบ่งกันนะ น้องป้อนนมหมูแบ่งอาจิ๊บมั่งอาจิ๊บป้อนนมหมูมั่ง ป้อนนมหมูป้อนนมหมู
ไม่ใช่
น้องหมูน้องหมู
จี๊บป้าหมดเลยเหรอ
ไม่หมดเขาแบ่งให้เจ้าเอ๋ยไง
ให้ยาทำด้วย ให้ยาทำด้วยให้ยาทำด้วย
แบ่งกันป้อน
อุ้ยน่ารักจังเลยตัวเท่าไหร่คะ ขายไหม
ตัว 2,000 ค่ะ
ตัวละ2,000อันนี้ถอนขนแล้วก็หั่นให้เลยไหม
เออไปเรียนที่เกาะสมุยเปล่า
รูปได้อุ้ย
เอ้ยยกก้นขวดค่ะลูก
น่ารักมาก แต่ตัวมันจะใหญ่กว่าเต็งอีกนะ
โตเต็มวัยตัวประมาณเท่าไหนอะคะ
เต็ง ตัวเท่าคนเลยอะ
ถ้าเผื่อโตเต็มวัยแล้วตัวประมาณเท่าไหนอะ
เต็งนึกถึงดูบัว
อยู่ที่พี่ดูแลนะ
เออ
กินทั้งวันทั้งคืนมันก็กินทั้งวันทั้งคืน
สไลเดอร์สไลเดอร์
น้ำหนักอยู่ที่เรา
ถ้าช่วง คนเยอะๆนี่จะไม่ท้องป่องแล้วเหรอ
อุ้ม ได้ไหมอุ้มได้ไหม เต็งอุ้มอุ้มอุ้ม หมูเขาสะอาดอยู่
แม่ก็ตายแล้ว
อุ้มสองมืออุ้มดีๆ หนึ่งสองสาม
แพ้ก็ป้อนได้
เออ น้องหมู
โอ้อันเนี้ย
ได้
ไปยิงให้หน่อยดิ
อันนี้ก็ให้อาหารแพะกันต่อนะครับให้นมแพะ ป้อนเลย
ให้ตัวสีขาว
ป้อนหมูอะลูกป้อนเลยค่ะยก
ป้อนได้เลยได้สองตัวเลยลูก
ป้อนเลยค่ะ
ตัวไหนก็ได้ลูกเขากิน หนูให้เลยค่ะ
ยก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 ค่ะ
ยกก้นตูดยกก้น ยกก้นยกก้นยกก้นขึ้นเอาก้นขึ้นเอาก้นไม่ใช่ แต่ตอนนี้เราให้อาหารแมวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปืน
เราก็จะเดินต่อที่สวนสัปปายะ มีกาแฟนะครับที่สวนสัปปายะ โอ้ข้างในบรรยากาศดีมากเลยเป็นต้นไม้ร่มรื่น ไหนดูสิ น้องนุ่นทางนี้ไหมคะ อ๋อเขามีให้ปลูกต้นไม้ด้วยเต็ง
นก
สวยงาม โอ้บรรยากาศร่มรื่นนะครับสวนสัมปายะ เจ้าเอ๋ยของเรานะครับ โอ้มีสระน้ำด้วยเต็ง
โอ้
โอ้นี่โอ้สระน้ำ โอ้สวยมาก
เอง
ข้างในเป็นร้านกาแฟนะครับ ไปปลูกต้นไม้กันดีกว่าไป ปลูกต้นไม้เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้กัน
เดี๋ยวให้ยาเป็นคนก่อน
เอ้ยไปเอาหญ้ามาก่อนลูก
เดี๋ยวเรา เอ้ยเอ้ย
เอ้ย ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสัปปายะแคคตัสฟาร์มเขาใหญ่นะครับโอ้ ต้นใหญ่มากทุกคน ไหนดูซิเขาขายยังไง มีของขวัญแจกฟรีเชิญชมฟาร์มแคคตัสแห่งใหม่ นี่ป้ายเขา อ๋อเขาขายมีอุปกรณ์ขาย นี่ไงเต็งมีต้นเล็กๆอ่ะ
นี่เหรอ
สนใจต้นแบบไหนนะ
ไปดู
นี่มีหลายต้นเลย ชอบสีอะไรอ่ะ นี่แบบนี้ก็มีโอ้สวยมากเลย
ข้างในดูได้ไหม
โอ้ต้นละ 50 บาท เขาติดราคาให้แล้ว นี่ต้น50 บาทซื้อ 5แถม1
อุ้ย
โปรนี้หมดแล้วหมดเลย
นี่
โอ้ยมีดอกด้วยเต็งเอาแบบมีดอกไหม
เนี่ยโอ๊ย
เอาอันไหน ชอบอันไหนคะสีแดงๆไหม นี่จะมีดอกด้วยนะ
นี่เหรอนี่เหรอ
เขาชอบแบบมีดอกนะ
ไหน
นี่ ดอกพุ่มเลย สวยเลยทุกคนนี่ต้น โอ้อันนี้สวยอันนี้สวย หยิบได้ไหมคะ อุ้ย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 เต็งหยิบไม่ได้ อะไรพี่ก็หยิบให้เจ็บ อันนี้50 บาทใช่ไหมครับ หยิบโอเค สวยมากเลยอุ้ยเต็งต้นละ700นี่ต้นละ700นี่ต้นละเท่าไหร่ไม่รู้700โอ้ โห
สวยมากเลยอ่ะ
นี่ต้นละ400เดี๋ยวเราเอานี้ไปให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้
อันนี้ โอเค
ไป นี่นะทุกคนสวยมากเลยต้นแคคตัส เปลี่ยนกระถางได้ไหมครับ
เปลี่ยนได้ค่ะแต่ว่าต้อง พอดีกับไซส์นี้นะคะ
อ๋อเราใหญ่กว่าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาให้น้ำเดี๋ยวให้มันใหญ่ไปมันจะได้น้ำเยอะเดี๋ยวมันจะเน่านะคะ
อ๋อ และน้องนุ่นของเราก็ได้ไป1ต้นนะครับ50 บาท ห่อแล้วเรียบร้อย ส่วนต้นที่บ้านทำไงครับ
ฮะก็เลี้ยงด้วยกันไง
นะมันออกดอกแต่ยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไป ตรงนี้ก็มีศาลไอ้ไข่นะครับศิษย์หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นี่ ถ้าอยากจะบูชาชุดทหาร100 บาทดอกไม้ธูปเทียนมี แล้วก็ของเล่นเพียบเลยนี่ไข่ ดื้อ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 อาเต็ง
ฮะ
ขอตังค์หน่อยเดี๋ยว
เขาตั้งอะไร
ก็บอกไข่ขอเฮงเฮงขอรางวัลที่1ขอออมสินรางวัลที่1 111 ล้านสาธุ ไป
ไป
แล้วก็ทางขึ้นนะครับเราจะขึ้นอีกทางหนึ่งนะเพราะว่า ตอนขามาเนี่ยจะเป็น
ไปแล้วอันนั้นไปแล้ว
ช้างตัวผู้นะครับเราลอดช้างตัวผู้มาแล้ว ขากลับเราก็จะลอดช้างตัวเมีย นะโอเคไหมน้องนุ่นนี่ช้างตัวเมียนะคะ น้องนุ่นได้ลอดช้าง2ตัวเลย รู้สึกมีพลังขึ้นไหม
มีพลัง
มีพลัง
พลังร้อนตอนนี้หัวร้อนละ
ร้อน หัวร้อนแล้วเหรอคะนี่ อันนี้เป็นช้างตัวเมีย
เพลง รองเท้ากัด
ขารองเท้ากัดเหรอคะ แล้วจะเดินที่สวนได้ไหมเนี่ยเอารองเท้า
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผ้าใบ
เอาอะไรมา นี่ จะเอ่ยวิ่งมาอีกแล้วนะครับ ค่อยๆเดินใช่ไหม ไปลอดท้องช้างตัวเมีย เขาใหญ่ไทยแลนด์ คาถาลอดท้องช้าง เดี๋ยวให้เจ้าเอ๋ยท่องนะครับคาถาช่องลอดท้องช้าง โอเค
อันนั้นเขาปิดแล้วค่ะ
ของเล่นค่ะ
มันพังมันพัง
น้องนุ่นน้องนุ่นตั้งคาถาก่อนณ
อ่ะเลยนะโมตัสสะ
ลอดล่องใต้ท้องคชสาร
นะโมตัสสะ
ดลบันดาลโชคลาภวาสนาเสริมสิริมงคลและเงินตราบุญนำพาพบสุขทุกวันเทิน ลอดช่องเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เป็นช้าง ตัวเมีย นี่ช้างตัวเมียนะครับทุกคน ใหญ่มาก ก็คือขามาลอดตัวผู้ขากลับลอดตัวเมีย ถือว่าเป็นสิริมงคลของ หลวงปู่ทวด มันก็มีร้านค้าขากลับก็มีร้านค้าให้ดูให้ส่องให้ซื้อนะครับ โอเคครับน้องนุ่น
วันนี้เราก็พาเที่ยวหลวงปู่ทวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ ที่หลวงปู่ทวดจังหวัดสระบุรีใช่ไหม
ไม่ใช่
จังหวัด นครราชสีมา
อยู่ตรงปากช่อง
อยู่ตรงปากช่อง
ตรงไหนวะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้เป็น
อยู่ถนนธนรัตน์เข้าจากถนนธนรัตน์มา3 กิโลนะครับก็จะเจอหลวงปู่ทวดองค์
ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
เจ้าเอ๋ยเคยเห็นหรือยังคะ ไม่เคยหรอ
ระหว่างองค์นี้กับองค์ที่ประจวบองค์ไหนใหญ่กว่ากันนะคะ
องค์นี้ใหญ่กว่าองค์
ทุกคนต้องคอมเมนต์เข้ามานะ
วัดห้วยมงคลจะองค์ที่สร้างก่อนนะครับส่วนองค์นี้องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
เต้ เหงื่อเจ้าเอ๋ย
เจ้าเอ๋ยเอาน้ำลายมาป้ายอนุทำไมเนี่ย
เน่ งช่วยด้วย
โอ้ตายแล้ว
นี่
อ่ะเจ้าเอ๋ยบอก
นี่ดูดิ
FC หน่อยค่ะให้ติดตามหน่อยลูก บอก FC หน่อยไม่บอกนุ่นบอก FC หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครั บแล้วก็บอกให้เจ้าเอ๋ยเป็นเด็กดีนะคะ
เป็นเด็กดีนะคะ
บ๊ายบาย